มิตซูบิชิ จี๊ป J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด คือยานยนต์ที่กลับมาพร้อมความโดดเด่นเหนือกาลเวลา โครงสร้างยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์จี๊ปดั้งเดิมแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์หรูหรา สีแดงเงางามดึงดูดทุกสายตาเมื่อจอดอยู่ในโชว์รูมหรู พร้อมระบบไฟหน้าเลดและกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและสปอร์ต ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยเบาะหนังแท้สีแดงเข้ม ผสานกับเทคโนโลยีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเสียงรอบทิศทางและระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ขุมพลังของ จี๊ป J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน รองรับการขับเคลื่อนทั้งแบบออฟโรดและในเมืองอย่างมั่นใจ เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความหรูหราและจิตวิญญาณของนักเดินทางที่แท้จริงในยุคใหม่ ด้านหลังของ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความแข็งแกร่งและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของรถสายลุยในแบบฉบับใหม่ ไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นแม้ในยามค่ำคืน กันชนหลังขนาดใหญ่เสริมความดุดัน พร้อมแผ่นเหล็กกันกระแทกให้ความมั่นใจในการขับขี่บนเส้นทางวิบาก ล้ออะไหล่ที่ติดตั้งไว้ตรงประตูท้ายยังคงความคลาสสิกของจี๊ปอย่างชัดเจนพร้อมลวดลายโลโก้มิตซูบิชิสุดหรูที่สะท้อนความภูมิฐานและรายละเอียดที่ใส่ใจอย่างลงตัว ประตูหลังสามารถเปิดออกได้อย่างสะดวก เพื่อบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์เดินทางต่างๆได้ง่ายดาย เมื่อจอดในโชว์รูมหรูสีแดงเงางามของตัวรถสะท้อนแสงไฟได้อย่างงดงาม เพิ่มความน่าหลงใหลให้กับทุกมุมมอง ด้านหลังของ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่ดีไซน์สวยแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันที่รองรับไลฟ์สไตล์นักผจญภัยอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรากับสมรรถนะอันทรงพลังได้อย่างลงตัว เบาะหนังแท้สีแดงเข้มเย็บตะเข็บคู่ด้วยด้ายสีดำ สะท้อนถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงสปอร์ต พร้อมปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆอย่างสะดวกสบาย แผงหน้าปัดดีไซน์ล้ำสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมช่วยให้การเดินทางเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ที่ให้ความเย็นสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับการเดินทางได้ทั้งในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง ที่วางแขนคอนโซลกลางและช่องเก็บของต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและสะดวก ทุกองค์ประกอบภายใน Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด สื่อถึงความแข็งแกร่งผสมผสานความหรูหราอย่างมีระดับ เหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสไตล์และสมรรถนะในคันเดียว เครื่องยนต์ของ Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่รักการผจญภัยอย่างแท้จริง มาพร้อมขุมพลังเบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือในบางรุ่นอาจเป็นดีเซลเทอร์โบที่เน้นแรงบิดสูง ช่วยให้การขับเคลื่อนทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้คุณเลือกใช้งานได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือภูเขาสูงระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ทำให้การเร่งแซงหรือขึ้นทางชันเป็นเรื่องง่าย ในด้านการระบายความร้อนและความทนทาน เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้ทนต่อสภาพการใช้งานหนัก พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดีเพื่อการควบคุมที่มั่นคง เมื่อเปิดฝากระโปรงในโชว์รูมหรู สีแดงแต่งของเครื่องยนต์ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดัน พิสูจน์ว่า Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่เพียงแต่หล่อเท่แต่ยังเปี่ยมไปด้วยพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัย